และบันเทิงเช้านี้นะคะ พี่เฟียสกับโบโบรออยู่แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Good morning ทุกคน
Good morning
Morning ค่ะ
วันนี้ต้องภาษาอังกฤษมาเลย
ครับผมอยู่กับพี่เฟียสต้องมีนิดนึง bilingual นิดนึงครับผม
เออ
วันนี้เรามีข่าวอะไรบ้างครับพี่เฟียส
เรามีข่าวมาอัปเดตกันเกี่ยวเรื่องของดีเจเชาๆนั่นเองนะครับก็เป็นการเขาเรียกว่าเปิดใจกับผู้สื่อข่าวเป็นครั้งแรกถึงแม้จะยังไม่เต็มยังไม่ลงรายละเอียดมากนะ
ครับ ครับ
เพราะวันนี้เขาจะมีการแถลงข่าวนะฮะอย่างเป็นทางการตอน สิบเอ็ดโมงที่ตึก จี เอ็ม เอ็ม Grammy นั่นเอง แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยก็ได้พูดกับสื่อมวลชนเพิ่มมากขึ้นเพราะมีหลายคนที่สงสัยไงในข้อข้องใจหลาย
ใช่ ครับผม
ๆ เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบเอ๊ะทำไมตอนแรกออกมาบอกว่าไม่ได้เป็นคนชน
จริง
แล้วตอน
อืม
ครับ
นี้มาพูดอะไรอะไรอีกนะฮะเดี๋ยววันนี้คงจะได้ฟัง
ครับ สรุปแล้วยังไง ครับผมรวมถึงอีกหนึ่งรายการใหม่ที่เราจะมาแนะนำกันในวันนี้นะครับ
จะได้ฟังกันเต็มๆ
ชื่อรายการว่า May I Help You ให้หนูช่วย
โอ้ น่าดูมากได้ดูไฮไลท์แล้ว
เดี๋ยว เอ๊ะ เด็กแก้วขอที่เป็นพิธีกรนี่เขาเป็นลูกใครนะฮะ
เป็นลูกของเอ้ยนะนัชชานะคะพี่บ๊อบ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูไงก็ไม่เหมือนนัชชาเลยนะนะ เดี๋ยววันนี้พี่บ๊อบจะมาคุยกับเราด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
อ่ะ
นะครับเพราะว่าพี่บ๊อบก็เป็นผู้จัดด้วยตอนนี้
ครับผม
นะครับผมนั่นคือประเด็นข่าวเช้าในวันนี้ของเอ่อ
เดี๋ยว
Smart News ข่าวเช้าในเรื่องช่วงของบันเทิงนะฮะ
ใช่เลยครับ ตอนนี้เราไปดูไฮไลท์กันก่อนดีกว่าว่าวันนี้มีข่าวอะไรกันบ้างนะครับ
เชิญชมฮะ
ชาวชาวเดินทางเข้ามอบตัวรับแล้วขับรถชนคนตาย มอบเงิน สามหมื่น บาทให้แม่คู่กรณี หนิงเปิดปากหลังถูกคู่กรณีฟ้องกลับหมิ่นประมาท ยันไม่คิดดูหมิ่นใคร แค่ออกมาปกป้องบริษัทตัวเอง จบเรื่องจียอนลั่นเปลี่ยนผู้จัดการส่วนตัวคนใหม่ หลังสื่อสารผิดพลาดทำป่วน จนมีปัญหากับพจน์อานนท์และเป็ดเชิญยิ้ม และข่าวฮอตอื่นๆอีกในบันเทิงเช้า
นะครับแล้วก็ Smart News บันเทิงเช้าในช่วงนี้นะฮะเริ่มต้นที่ข่าวแรกกันก่อนนะครับเพราะว่าเป็นที่จับตามองของสังคมอยู่ในช่วงนี้นะครับก็
ครับ ครับ
ในกรณีของดีเจชาวชาวชาวลิตนั่นเองนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ด
อืม ครับ
เมษายนที่ผ่านมาที่ ขับรถเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์ของนายเจรภาสธงอาสาวัย สิบแปด ปีจนทำให้เสียชีวิตนั่นเองนะครับ
ครับ
ก็คู่กรณีเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลภูมิพลก่อนที่จะเสียในวันที่ สอง พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับดีเจชาวชาวตอนแรกเนี่ยเขาปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นคนขับรถชน
ครับผม
นะครับแต่ว่าเป็นพลเมืองพลเมืองดีที่เข้าไปช่วยเหลือเท่านั้นนะครับก่อนจะมี
ครับ
การแชร์ภาพในกล้องวงจรปิดนะฮะว่าโลกโซเชียลเลยว่าตอนหลังเนี่ยชาวชาวก็เลยออกมายอมรับว่าเป็นคู่กรณีจริงนั่นเองนะครับ
ครับ
แล้วก็อัปเดตกันเมื่อวานนี้นี่เองนะฮะ สี่ พฤษภาคมนะครับพันตำรวจเอกธนกรก้อนแก้วผู้กำกับการนะครับสน.สายไหมนะครับก็เปิดเผยว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบรถของทั้งสองฝ่ายอยู่นะพบว่ามีร่องรอยของการชนกันจริงเบื้องต้นเนี่ยมีการตรวจสอบการให้ปากคำนะของเพื่อนของผู้ตายที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
ครับ อืม ครับ
ซึ่งอ้างว่าวันเกิดเหตุเนี่ยมีการปาหินลงมาจากบนสะพานที่ทำให้ผู้ตายเนี่ยแล้วก็กลุ่มเพื่อนๆเนี่ยตกใจ จึงพุ่งเข้าจึงรีบพุ่งออกไปนะครับแล้วก็มีเหตุการณ์รถชนนะฮะดังกล่าวตามมานั่นเองนะครับแต่ว่าพบว่าการสอบปากคำเนี่ยมีการให้การที่ขัดแย้งกันหลายจุด
อืมครับผม หนีหนี ครับ ครับผม
นะครับเมื่อวานนี้เองเหมือนกันนะฮะเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับทั้งคุณแม่และก็น้าของนายจิรภาสธงอาสาผู้เสียชีวิตเนี่ยก็เข้าพบตำรวจเพื่อให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับแล้วก็สอบถามความคืบหน้าที่สน.สายไหมนะครับ
ครับ
พร้อมทั้งเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่ายังไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆจากดีเจชาวชาวคู่กรณีเลยนะครับรวมถึงอีกฝ่ายเนี่ยไม่เคยเดินทางไปงานศพของลูกชายเลยสักครั้งเดียวตั้งแต่เกิดเรื่องนะครับ
ครับ
ส่วนเรื่องที่ว่าจะเป็นเด็กแว้นหรือเปล่ามีการแข่งรถในวันเกิดเหตุจริงหรือเปล่าเนี่ยตนเองไม่ขอพูดถึงนะฮะเพราะแต่ว่ายืนยันว่าลูกชายเป็นคนดีที่ลูกชายไม่ได้เรียนหนังสือเนี่ยเพราะว่าต้องทำงานหาเงินส่งน้องชายเรียนนะครับนอกจากนี้แล้วยังมีการเปิดเผยอีกว่าถูก
ครับผม
ข่มขู่จากฝ่ายคู่กรณีทางฝั่งดีเจชาวชาวซึ่งจริงแล้วเนี่ยไม่ไม่ได้ระบุชัดขนาดนั้นแต่ว่าสิ่งที่คุณแม่บอกคุณแม่บอกประมาณว่ามีผู้หญิงโทรมาเสร็จแล้วผู้หญิงคนนี้เป็นเป็นโทรมาบอกว่าเออไปยุ่งไปไปยุ่งคดีกับคนที่มีชื่อเสียงระวังเขาฟ้องกลับนะ
อืม อืมไม่น่านะ ครับ ครับผม โอ้โหใครก็ไม่รู้อย่างเงี้ยเหรอฮะ
นะฮะ เป็นสายปริศนาเป็นผู้หญิงโทรมาซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นใครนะฮะอ่ะมาทางฝั่งชาวชาวบ้างนะฮะชาวชาวก็เดินทางมาให้ปากคำที่สน.สายไหมนะครับโอ้ในเวลาประมาณตอนห้าโมงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับ
อืม ครับ ครับผม
ตามกำหนดการที่แจ้งมาก่อนหน้านี้แล้วก็ชี้แจงถึงเหตุผลว่าทำไมตอนแรกถึงปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นผู้ขับรถชนคนเสียชีวิต
ครับ
พร้อมทั้งเตรียมเงินมามอบให้กับคุณแม่ด้วยนะครับของคู่กรณีเป็นจำนวนเงิน สามหมื่น บาท
ครับผม
เพื่อช่วยเหลือค่าทำศพนะครับโดยไม่เกี่ยวกับรูปคดีนะฮะส่วนเรื่องที่คุณแม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยอ้างว่ามีการข่มขู่จากฝ่ายชาวๆเนี่ยจะจริงหรือเปล่าไปฟังชาวๆพูดกันครับ
ครับผม
คือจังหวะอ่าจังหวะเวลานั้นเนี่ยมันกระชั้นชิดมากแล้วมันก็เร็วมาก เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากครับ ซึ่งพี่ขับรถมาในเลนของพี่ปกติเนี่ยอยู่ๆมันก็มีอ่ามอเตอร์ไซค์พุ่งออกมา ซึ่งมันเร็วกระทันหันมาก เพราะฉะนั้นแล้วเวลานั้นเนี่ยมันพี่มันไม่ได้คิดอะไรแล้วครับ แต่เห็นคนเจ็บฮะพี่ก็เลยต้องลงไปช่วยคนเจ็บก่อน นั่นคือนั่นคือสิ่งที่พี่พี่พี่เจอมาแค่นั้นเองครับผมบรรยากาศตอนนั้นมีมอเตอร์ไซค์เยอะมากครับนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วพี่ไม่รู้หรอกว่าเขาเขาเขาทำอะไรกันแต่ว่าเขาอยู่กันเยอะมากแล้วอยู่กันอยู่กันเยอะพี่ก็พยายามที่จะควบคุมสติตัวเองเพราะว่าพี่รู้แล้วแหละว่าข้างหน้าเนี่ยมีน้องๆมอเตอร์ไซค์อยู่ครับ พี่อ่ะไม่มีไม่มีหนีอยู่แล้ว พี่อยากช่วยคนเจ็บ แต่ที่พี่เนี่ยไปเนี่ยไปจอดตรงนั้นเพราะว่าเดี๋ยวรถมันจะชนท้าย คือไปจอดซ้ายยังไงพี่ก็ลง เพราะพี่เห็นคนเจ็บแล้ว คนเจ็บเนี่ยไม่มีใครอยู่เลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่ต้องลงไปช่วยเขาก่อนแน่นอนฮะก็เดี๋ยวพี่ชาวกะว่าจะคุยกับคุณแม่ว่าอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยพี่ขออนุญาตเป็นเจ้าภาพงานศพน้อง พี่ชาวว่ามันไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปข่มขู่ขนาดนั้นนะฮะ
นั่นเองนะฮะแล้วก็เมื่อวานนี้อย่างที่บอกไปพอชาวๆได้เจอหน้าคุณแม่ของผู้เสียชีวิตเป็นครั้งแรกเนี่ย
ครับ ครับผม
ก็มีการมอบเงินช่วยเหลือนะฮะมีการไหว้ขอโทษแล้วก็กอดกันอีกด้วยนะฮะหลังจากนั้นก็เข้าไปในห้องสอบสวนนั่นเองนะเพื่อให้ปากคำเป็นเวลากว่าสี่ชั่วโมง
ครับ โห
ออกมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็ บอกว่าจะเปิดเผยข้อมูลรายละเอียดต่างๆในวันนี้นะฮะ
ครับ
ตอน สิบเอ็ด ตอน สิบเอ็ดนาฬิกา สิบเอ็ดโมงนั่นเองนะครับที่จี
ครับ
เอ็ม แกรมมี่นะครับช่วงเย็นของวันนี้เนี่ยก็จะเดินทางไปร่วมงานศพของนายเจรภาสธงอาสาคู่กรณีที่เสียชีวิตด้วยแล้วก็เป็นเจ้าภาพในการสวดศพด้วยนะฮะตอนนี้ข่าวในโลกโซเชียลที่เขาวิจารณ์กันอยู่มันมีหลายประเด็นมาก
โหหนักมาก ครับ
มีทั้งให้กำลังใจนะฮะแล้วก็มีทั้งต่อว่าชาวๆที่ไม่ได้พูดความจริงตั้งแต่แรกว่าเออชนแล้วทำไมถึงไม่ยอมรับตั้งแต่แรกนะฮะ
ครับ อืมครับผม
รวมถึงการประเด็นที่มีคลิปกล้องวงจรปิดที่หลุดออกมาในโลกโซเชียลนะครับทำให้หลายคนเนี่ยติดใจว่ามันเป็นกรณีว่าเอ๊ะตกลงแก๊งนี้เป็นแก๊งเด็กซิ่งหรือเปล่าออกมาประลองความเร็วบนท้องถนนในวันเกิดเหตุจริงด้วยหรือเปล่านะครับพร้อมทั้งอัปเดตอีกสามเรื่องก็คือชาวๆโดนตั้งข้อหานะครับขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยถึงแก่ความตายนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
แล้วก็มีใบขับขี่หมดอายุหนึ่งปีรวมทั้งไม่มีพรบรถยนต์ด้วย
อืมอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปแล้วก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่เชาๆจะแถลงข่าวใช่ไหมฮะพี่เฟียส
ใช่ฮะตอน สิบเอ็ดโมงเดี๋ยวรายการของเราเนี่ยก็จะไปตามเกาะสถานการณ์ด้วยเช่นเดียวกัน
จริงๆเคสอย่างเงี้ยมีมาเรื่อยๆนะเพียงแต่ว่าเคสนี้บังเอิญพี่เชาๆเป็นคนที่อยู่ในที่สาธารณะไงจริงๆมันเกิดขึ้นมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นผมว่าดูแลทุกที่หน่อยดีกว่านะเพราะว่าไม่งั้นมันก็มีการแข่งกันอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆอ่ะ
อืม ครับครับ ใช่ ใช่ใช่คือกรณีแบบนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ถือว่ามันก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เราจะได้พลิกอีกมุมหนึ่งของสังคมออกมายกก็มาให้เห็นชัดเจนว่าเวลาที่มันมีการแข่งรถหรือว่ามันมีการ
ครับ อ่าใช่ อ่า ครับ เราไม่ได้บอกว่าแว้นไม่แว้นนะแต่ว่ามีมอเตอร์ไซค์เป็นกลุ่มใหญ่ๆมาอย่างเงี้ยมันก็อันตรายนะ
อ่าอ่าอ่า เออ มันมีความเสี่ยงเกิดขึ้นอันนี้เราพูดถึงความปลอดภัยของทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์หรือว่าคนขับรถหรือว่าในสภาพของสังคม
ครับ จริงครับ อืม ใช่ครับ
คือถ้าไม่หยิบประเด็นนี้ขึ้นมายกมาคุยกันอย่างจริงจังสักทีเนี่ยเรื่องแบบนี้มันก็จะมีเกิดขึ้นเรื่อยๆซึ่งกรณี
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ย
ครับ
มันมีคนที่ไม่ได้มีชื่อเสียงไง
ครับ
มันก็มีอย่างเงี้ยเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆแต่ว่าไม่เป็นข่าวแต่พอเป็นเป็นชาวๆปุ๊บก็เป็นข่าว
อ่าอ่าจริงจริง ก็มันก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาทำไมพี่เฟียสถึงเลิกขี่ได้ฮะที่ผ่านมา
นะฮะ ใช่ อะไร ไม่ได้ขี่ค่ะ
อ๋อไม่ได้ขี่
ซ้อนอย่างเดียว
เห็นว่าเป็นหัวหน้าแก๊ง
ซ้อนอย่างเดียวค่ะคุณเป็นตัวเชียร์แขกเป็นตัวเชียร์แขกเฉยๆ
ขอโทษขอโทษครับผม เข้าใจผิดเข้าใจผิดมาโทษโทษโทษ
โบคะ อยากอ่านข่าวต่อไหมคะเช้านี้
ไม่อ่านข่าวอ่านข่าวต่อไปดีกว่าข่าวต่อมานะครับพี่เฟียสครับ
อ่ะข่าวต่อไป
ก็เป็นเรื่องราวของการเขาเรียกว่าเป็นความขัดแย้งเหมือนกันอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการฟ้องร้องขึ้นลงขึ้นศาลเหมือนกันนะฮะ
อืม โอ้ย
อันนี้เป็นเรื่องของพี่หนิงปณิตานะฮะกับคุณธนุวัฒน์อุดมรัตนานะฮะทนายความจากค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งนี่แหละ
อืม อืม
เขามีการแจ้งความเอาผิดนะครับกับ Facebook ที่ใช้ชื่อว่าหนิงปณิตาแฟนเพจนะฮะซึ่งเป็นของพี่หนิงนี่แหละแล้วก็เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทนีโน่บราเตอร์สจำกัดด้วย
ฮะ อ่า อือฮึ
ในข้อหานี้ครับหมิ่นประมาทและก็นำเข้าซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ตามพรบคอมพิวเตอร์
ครับ ครับ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ
ฮะ
โดยเมื่อวันที่ สี่ เมษายนที่ผ่านมานะฮะพี่หนิงเนี่ยได้ไลฟ์สดนะฮะผ่าน Facebook นะฮะมีเนื้อหาว่ามีผู้อ้างเป็นเจ้าของค่ายเพลงลูกทุ่งนะฮะที่นำหน้าด้วยตัวบอใบไม้
อืม อืม
แอบอ้างว่ารู้จักตนและก็บริษัทนีโน่บราเตอร์จำกัด
ฮะ
กำลังหานักแสดงไปใช้นะครับ
ฮะ
โดยหลอกเรียกเก็บเงินเป็นจำนวน ห้าหมื่น บาท
อืม
กับผู้ที่เข้าสมัครซึ่งทำให้ทางค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งเนี่ยได้รับความเสียหายอย่างมากนะครับล่าสุดเมื่อวานนี้นะฮะคุณผู้ชมครับพี่หนิงได้มีการเปิดเผยถึงเรื่องดังกล่าวว่าตนเนี่ยยังไม่ขอพูดถึงเรื่องรายละเอียดทางกฎหมายเนื่องจากยังไม่ได้มีการพูดคุยกับทนายส่วนตัวนะครับเพราะตนติดงานกับผู้จัดละคร
ฮะ อืม ฮะ ฮะ
หากเป็นไปได้คืนนี้เนี่ยจะเคลียร์ทุกอย่างให้ชัดเจนกับทนายก่อนพร้อมยืนยันว่าตนเนี่ยมีหลักฐานที่ถูกต้องมากพอที่จะสู้กับอีกฝ่ายแน่นอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์จากพี่หนิงกันดูครับ
ครับ
อย่างที่ที่ที่เคยเคยเรียนไปนะคะแต่ตรงนี้หนิงต้องบอกว่าวันนี้ยังไม่ได้สามารถที่จะพูดอะไรได้เยอะนะควร
เพราะเห็นว่าทางนั้นเขาบอกว่าน้องเสือพูดไม่หมดเล่าให้เราฟังไม่หมดเรารู้สึกยังไงบ้างครับ
อ่าฮะ ตรงนี้นี่ก็ ไม่ไม่ไม่รู้จะตอบยังไงอะค่ะก็ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะออกความคิดเห็นและทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์เรามีเจตนาที่จะทำดีเราไม่ได้มีเจตนาที่จะไปหมิ่นประมาทใครเรามีเจตนาในการที่เราจะชี้แจงในส่วนของบริษัทเราเจตนาในส่วนของเราต้องการที่จะเตือนกับประชาชนหรือกับคนหลายๆคนว่า อย่าตกแบบต้องมาจ่ายเงินหรืออะไรในการเข้าวงการบันเทิงค่ะ
แล้วคิดว่าน่าจะเคลียร์กันลงตัวไหมครับกับเขา
คือจริงๆอะอย่างที่บอกค่ะส่วนตัวหนิงเองเนี่ยอะไรที่มันเคลียร์ได้ก็เคลียร์นะคะแต่ว่าอะไรก็แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็รอคุยกันค่ะ
ในส่วนที่เราแจ้งความไปอะครับเราได้ต้องไปถอนแจ้งความไหมครับหรือว่า
พรุ่งนี้คือจะนัดเคลียร์กันหรือว่าแค่เราจะ
ในส่วนของหนิงนะคะหนิงเป็นการลงบันทึกประจำวันไว้ตั้งแต่แรกซึ่งการลงบันทึกประจำวันไว้ก็คือกับการแจ้งความคนละส่วนกันค่ะแต่ถ้าในส่วนของเสือเนี่ยเสือแจ้งความค่ะ
ในเสือประชาชื่น
ไม่คือพรุ่งนี้จะเคลียร์กันเลยไหมหรือว่าเราจะแถลงในส่วนของเราก่อน
อ๋อจริงๆก็คงหนิงไม่แน่ใจน่าจะในส่วนของหนิงก่อนมั้งคะถ้าสมมติว่าทุกอย่างเวลามันลงตัวแล้วก็หนิงไม่ได้ติดอะไรนะคะ
อืม ติดตามกันต่อไปครับว่าเรื่องนี้จะจบลงยังไงนะครับผม
ครับนะฮะก็เป็นเป็นเรื่องราวของอาจจะเป็นไม่แน่จะเป็นความเข้าใจผิดกันก็ได้ หรือว่าบางทีก็อาจจะได้เห็นมุมมองอื่นๆสำหรับคนที่น้องๆที่จะเข้าวงการบันเทิง
อืม ครับ ใช่
นะฮะก็จะได้เห็นว่าเฮ้ยขั้นตอนกระบวนการที่แท้จริงมันควรจะต้องเป็นอย่างไรจะได้ศึกษาจากกรณีนี้เลย
ครับ จริงเลยซึ่งเราเนี่ยเคยได้มีการโฟนอินกับเจ้าของค่ายเพลงไปแล้วซึ่งเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันว่าจะไปจบยังไงเป็นกำลังใจกับทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับ
อืม ใช่แล้วนะฮะอ่ะมาตามต่อที่ข่าวของซอจียอนนั่นเองนะครับคือจียอนในปีนี้เนี่ย
ครับน้องจียอน
จียอนงานเข้าตลอดเลยอ่ะ
<laughs> นี่ครับต้นปีเท่านั้นเองนะจียอนนะ
จี จียอนงานเข้าตลกเลยอ่ะเพราะว่าคือตั้งแต่ต้นปีมาละก็โดนพี่พจน์นะครับออกมาพูดถึงพฤติกรรมการทำงานของจียอนว่าแบบเฮ้ยเป็นคนที่เยอะอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
ขาดความรับผิดชอบนะฮะแล้วก็ยังเบี้ยวกองถ่ายไม่อยากแสดงร่วมกับพี่ก๊อฟเบญจพลอะไรอย่างนี้
อืม อดีตที่พี่พศบอกมานะฮะ
แล้วก็ตามมาด้วยมีอาเป็ดออกมาอีกนะฮะอาเป็ดเชิญยิ้มก็มาถอดจียอนออกจากสองรายการแบบฟ้าผ่าเลยทีเดียวนะครับ
ครับ ครับ
แล้วต่อมานะครับคือ จียอนเองเนี่ยคือเขาก็ได้ออกมาขอโทษพี่พจน์แล้วก็อาเป็ดผ่านสื่อแล้วว่าตนไม่เคยดูถูกอาชีพตลกเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดแต่มันยังไม่จบเพราะพี่พจน์ก็ออกมาแฉซ้ำอีกทีหนึ่งว่าจียอนเนี่ยสั่งห้ามก๊อฟเบญจพลแตะเนื้อต้องตัว
ครับผม อืม
หากเข้าฉากด้วยกันในช่วงประมาณปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
ครับ
ก็เลยทำให้หลายคนแบบโอ้รู้สึกว่าแผลมันจะร้าวฉานไปกันใหญ่นะฮะ
ฮะ
หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมานั่นเองในช่วงบ่ายนะครับจียอนเลยหิ้วกระเช้าผลไม้นะครับไปี่บ้านของพี่พศเพื่อขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยที่พี่พศเองเนี่ยก็ได้โพสต์รูปของจียอนคู่กันใน
น
ไอ จี แล้วลง Facebook ส่วนตัวด้วย
ครับผม
ข้อความว่าอะพอดีจียอนเอาผลไม้มาฝากนะคะ
โอ้ขนาดพิมพ์เป็นข้อความยังไม่ชัดเลยอะฮะ
ข้อความแบบนี้เป็นข้อความของพี่พกด้วยนะฮะแต่เป็นสำเนียงจริงค่ะไม่ใช่เกาหลีแล้ว
<laughs> อ๋อ โอเค ไหนยังไงยังไงฮะ
นะคะพอลีจียองนะคะเอาผลไม้มาฝากและขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเราในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งน่ะเมื่อน้องมาขอโทษเราก็ต้องมามายอมรับผิดเราก็ต้องให้อภัยน้อง
อืม จ้ะ อืมให้อภัย
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้
เหมือนอโซเฟียลามากกว่า
ไปซอเฟลามาอ่านแทง
โอเคโอเค
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้โกรธอะไรกับน้องหรอกแค่อยากบอกให้น้องรู้ว่าทำงานกับคนหมู่มากเนี่ยต้อง
ครับ อืมอืม
มีความรับผิดชอบสูง
จริงจริงอันนี้อันนี้เห็นด้วยครับ
นั่นเองอืม จบประเด็น drama กันไปค่ะคุณผู้ชมคะ
ดีครับน่ารักเนาะ
ลากยาวมาเป็นตำนานกว่า สามสี่ เดือน
จริงจนสุดท้ายก็ขอโทษผู้ใหญ่ก็พร้อมให้อภัยอยู่แล้ว
เออจริงๆนะเรื่องราวอย่างนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยวันนี้ต้องไปถามเลยว่าจียอนวันนั้นเธอเข้าไปเธอเธอกล่อมพี่พศด้วย
ครับ
<laughs> มุกไหนหรือเธอเอาน้ำมันพรายทาตัวพี่พศหรืออะไรเขาไปคุยเรื่องอะไรกันบ้าง
นั่นน่ะสิ เอาอะไรดีด ดีดใส่หรือเปล่า
และได้ขอโทษอาเป็ดเชิญยิ้มบ้างหรือยังนะฮะฟังจียอนพูดดีกว่าฮะ
ครับ
จียอนคุยกับอาเป็ดทางโทรศัพท์ตั้งแต่วันที่สี่แล้วอะค่ะ ก็จียอนก็โทรไปเอ่อเพื่อที่จะนัดผู้ใหญ่จียอนก็บอกว่าเอ่อแค่แบบอยากอยากเจออานะคะ เพราะว่าเพื่อที่จะแบบอธิบายให้ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นอาก็โอเคลูกเดี๋ยวอาดูคิวก่อน แล้วก็อาค่อยโทรหาจียอนก็ยินดีที่จะร่วมงานกับทุกคนค่ะ ของพี่พลเนี่ยจียอนก็เข้าไปเอ่อไหว้ พี่พลเองเลยค่ะ ก็พูดเรื่องที่เอ่อเข้าใจผิดกันนี่แหละค่ะ เพราะว่า เอ่อที่ผ่านมาเนี่ยจียอนก็ไม่ทราบเลยจริง ๆ ว่าคือแบบคุยกันยังไงค่ะอ่ะผู้จัดการเก่าจียอนนี่แหละค่ะที่ที่แบบเอ่อคุยกันหัง ทุกงานที่ผ่านมา ก็ต้องขอโทษที่เอ่อเรื่องมันเกิดขึ้นเพราะว่าเป็นคนของหนู ไม่ค่ะ ตอนนี้เปลี่ยนผู้จัดการใหม่แล้วค่ะ ตอนนี้มีผู้จัดการใหม่แล้ว พี่พศก็บอกหนูว่าไม่ติดไม่ติดอะไรเลย ไม่เคยโกรธน้องเลย
อ่ะ
ก็เขาเรียกว่าจบไปด้วยดีเนาะเรื่องของความเข้าใจผิดอะไรต่างๆแบบนี้นะครับก็เอาเป็นว่าเป็นบทเรียนของทุกคนก็แล้วกัน
ดี ดีแล้วครับ ครับผม จริง
นะ
ไม่มีอะไรมากนะจริงๆจียองเป็นคนน่ารักเพียงแต่ว่าเรื่องของวินัยหรืออะไรแบบนี้ก็ต้องมีผู้ใหญ่หรือมีใครก็ค่อยๆปรับค่อยๆอะไรกันไปแต่ว่าจริงๆเขามีความตั้งใจนะ
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วแบบคนนอกมองเข้ามาเนี่ยคือจะไปวิพากษ์วิจารณ์ทั้งสองฝ่ายแบบชัดเจนก็ไม่รู้เพราะเราไม่ได้อยู่หน้างานไงคุณไม่รู้ดีเทลอะไรอื่นหรอกเอาไปว่าเขาปรับความเข้าใจกันร่วมงานกันได้ต่อไปในอนาคตก็ดีแล้ว
จริงเลยพี่เฟียส ครับผมอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราเบรกกันก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเราจะมาพูดคุยนะฮะกับพิธีกรตัวน้อยเลยกับรายการ
นะครับ
May I Help You ให้หนูช่วยนะอ่า
นั่นนั่นนั่นนะเอ
อ่าช่วงนี้ช่วงหน้านะครับเดี๋ยวกลับมาคุยกันครับ
อ ติดตามครับ กลับมานะครับ Smart News บันเทิงเช้าวันนี้นะฮะต้อนรับคนกันเองกันเองนะครับสวัสดีพี่บ๊อบ
ครับ
สวัสดี
ด้วย
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
สวัสดีน้อง
สวัสดี
ค่ะ
ณชา
ครับ
สวัสดี
ด้วยนะค
น้องณชา
ค่ะ
สวัสดีครับ
ด้วยสวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีลูกสาวครับ
เดี๋ยว สวัสดีกันเองทำไมครับผมมาด้วยกัน
นี่ เดี๋ยวนี้ลูกสาวเก่งมากนะทำมาหากินหาเงินได้มากกว่าคุณพ่ออีก
เออ นั่นน่ะสิเขาเรียกว่าช่วยกันทำมาหากินน้องณชาคะตอนนี้ปีนี้น้องชาอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อายุ
เก้าขวบค่ะ
เก้าขวบแล้วโอ้ยเห็นกันมาตั้งแต่เด็กเลยนะน้องณ
เก้าขวบโอ้โห
เขาทำ
ชาเนี่ย
เออ
รายการตั้งแต่ห้าขวบ
โอ้โห
ตั้งแต่เล็กๆพูดยังไม่ชัดเลยอะไรเงี้ยฮะ
ตอนนี้พูดชัดหรือยังฮะ
พูดชัดแล้วค่ะ
นี่
นี่อ่ะ
ชัดเจนชัดเจน
แล้ววันนี้คือวันนี้เรามาสัมภาษณ์พี่บ๊อบกันเนี่ยคือมาในบทบาทอีกบทบาทหนึงคือเป็นผู้จัดด้วย
ครับ
ครับ
นะครับกับรายการใหม่แนะนำรายการนิดนึง
อืม
อ้าวเชิญค่ะรายการชื่อ
รายการชื่อว่า May I Help You ให้หนูช่วยนะ
ท่าไปไหนอะท่าไปไหนอะท่ามันต้องมีสิ
เออมันมีท่ามันต้องมีท่ารายการนี่
เชิญค่ะ
อ่ะ
ยังไงคะคุณ
May I help you ให้หนูช่วยนะ
เอ
เออโอ้โห
อ นั
เอาแล้วไวเลสพี่ตกเลย
โอ้โหโบโบ
นัชชานัชชาทำท่าอย่างเงี้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
เนี่ย ขอโทษขอโทษ แล้วผมทำมาเป็นไงอะ
น่าเกลียดมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ท่าเดียวกันเลยพี่เฟียสเอออะยังไงคอนเซปต์รายการเป็นยังไงบ้างพี่บอมเออ
อ่ะ เล่ารายการให้ฟังหน่อยสนุกยังไงเป็นยังไงบ้าง
ต้องให้พิธีกรเขาเป็นคนเล่าแล้วกัน
นัชชา tell story
เล่าให้ฟังหน่อยสิฮะ
ก็คือว่ารายการนี้นะคะคอนเซปต์ก็ ให้น้องๆมาแสดงความสามารถไม่ว่าจะเป็นความสามารถด้านไหนก็ได้ค่ะ
ฮะ
ฮะ
เพราะเพราะว่าเอิ่มน้อง
ความสามารถไม่ได้มีไว้แข่งขันในรายการนี้
ถูกค่ะ
อืม
อืมอืมอืม
คือจริงๆแล้วมันเป็นเกมการแข่งขันของเด็กๆที่เอาความสามารถมาโชว์กันแล้วก็เอาคะแนนจากคณะกรรมการแต่ว่าระวางคอนเซปต์ว่า
ฮะ ฮะ อืม
ความสามารถของเด็กๆไม่ได้มีไว้แข่งขันแต่มีไว้เพื่อแบ่งปัน
ครับ
โห
อื
มาร่วมกัน
ม
น่ารัก
ทำความดีไปพร้อมกัน
คอนเซปต์ดีมากเลยนะ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการแข่งขันครั้งนี้เหมือนกับจะเป็นการช่วยเหลือสังคมด้วยเป็นการคืนกลับสู่สังคมยังไงอะฮะ
นะครับ ใช่ใช่
อืม
ก็
น้องณชา
เราจะมีเคสใช่ไหมคะณชา
ใช่ค่ะ เคสของเราก็จะเป็นคนที่ขอความช่วยเหลือค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้ค่ะ เพราะว่าที่ณชาคิดว่า มันบางครั้งมันก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆเพราะว่าเอ่อมีน้องคนหนึ่งนะคะเขา
จ้ะ ค่ะ
เอ่ออยากได้จักรยาน
ครับผม
เพราะว่าเขาอยากปั่นไปโรงพยาบาลไปหาคุณแม่ของ
โอ้โ
อืมอืม
เขา
คือคุณแม่เนี่ยเป็นผู้
อืม
ห
ป่วยอยู่ที่โรง
ไม่
ฮะ
พยาบาลเป็น
สบายอยู่
ฮะ
ระยะเวลานานเลยแ
ครับ
เออ
ล้วน้องคนนี้ก็อยู่กับญาติแล้วก็บอกว่าเอ้ยเขาไม่มีเงินไม่มี
อืม
อ่าอ่า
ทองแต่ว่าเขาจะไปหาคุณแม่ได้ก็ตอนที่ญาติพาไปวันเสาร์อาทิตย์ตอนที่ไม่ได้ทำงาน
ครับ
อืม
ครับ
ปรากฏว่าน้องเขามีความคิดว่าเฮ้ยถ้าเขามีจักรยานสักคันหนึ่งเนี่ยเขาจะสามารถช่วยช่วยตัวเองเนี่ยปั่นไปหาคุณแม่ได้เพราะระยะทางไม่ได้ไกลมากประมาณสี่ห้า
อืม ครับ
กิโล
โอ้
โหแต่ถ้าเดินก็ไม่ไหวเหมือน
แต่ว่า เดินก็ไม่ไหว
เออเออเออ
กันนะฮะ
นั่นเขาก็เลยขอความช่วยเหลือมายังรายการจะมีเคสแบบเนี้ย
อืม
ครับครับ
มาขอความช่วยเหลือในรายการสัปดาห์หนึ่งก็สองเคส
ครับ
อ่า
แต่ว่าสองเคสนี้เคสไหนจะได้รับความช่วยเหลือจะมีแค่เคสเดียวที่ได้รับความช่วยเหลือในรายการ
ครับ ซึ่งจะวัดกันที่ความสามารถที่เอามาโชว์ในรายการนี่แหละ
เป็นความสามารถของเด็กๆไม่
อืม
ครับ
เกี่ยวกับกับเคสนะเคสเนี่ยทางรายการ
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้าของเคส
หา
อืมอ่า
นะ
ใช่ใช่
อ่า
ก็จะเป็นเด็กบอกว่าก็คือมาแสดงความสามารถการ
เพื่อ
ใช่เสร็จนี้เด็กที่มาแสดงความสามารถก็บอกว่าความสามารถมันหลากหลายเลย
ครับ
อ่า
อืม
จะเป็นความสามารถด้านไหนก็ได้ที่เขามีความสามารถและ
ครับ ครับ
ฮะฮะ
รู้สึกว่าความสามารถเนี้ยมีไว้เอาไว้ไปโชว์แล้วจะได้เอาโชว์ได้คะแนนเนี่ยไปช่วยเหลือเคส
อ๋อไปช่วยเหลืออีกทีนึง
ที่เขาต้องการใช่เขาจะเป็นคนเลือกเองนะว่าเขา
เนี่ยผม
เอาความสามารถของเขาเนี่ยจะช่วยเคสไหนดีในสองเคสนี้ใน
ครับ
ถ้าเขา
เขาก็จะ
สัปดาห์
ชนะเขาก็จะได้มีสิทธิ์เลือกเคสแล้วก็
เป็นคนเลือกด้วย
เขาก็จะได้คะแนนไปแล้วก็เป็นการชนะกันเป็นเคสหนึ่งจะมีโชว์ทั้งหมดสามโชว์
ครับ
ฮะฮะ
ที่ให้การสนับสนุน
อ๋
ครับ
แล้วคะแนนก็จะมารวมกันคะแนนของกลุ่มไหนมากกว่าเคส
อ ครับ
อืมอืม
นั้นก็ได้รับการช่วยเหลือไป
ทีนี้คนที่คนที่จะเข้ามาแข่งขันเนี่ยต้องอายุอะไรประมาณเท่าไหร่มีมีเกณฑ์ไหมแบบเกินเท่าไหร่หรือว่าต้องน้อยไม่ไม่มากกว่าเท่าไหร่
โอ้ดีจังเลย
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ยังไงครับน้องณชา
ก็ เออจริงๆแล้วนะคะ ก็
อายุไม่เกินสิบสองเนาะ
อายุไม่เกินสิบสองค่ะ
โอ้
ใช่ครับ
แล้วน้อยสุดเท่าไหร่ก็ได้
เออเออ
สองเดือนก็มาได้
น้อยสุดตอนนี้ <laughs> จริงๆ
พี่เนี่ยน้องณชาพี่อาจจะอายุสามสิบห้าแต่ว่าสมองพี่เนี่ยพี่ว่าน่าจะประมาณสิบเอ็ดพี่น่าจะแข่งได้วันนี้พี่ก็เลยมีความสามารถจะมาโชว์นิดนึงณชาดูเลยถ้าพี่ผ่านพี่อยากจะไปช่วยสักเคสหนึ่งเหมือนกัน
เออ
อืมไหนดูซิดูซิ
พี่โชว์ทักษะการจับปลาด้วยมือเปล่า
เฮ้ยจะไปด้วยมือเปล่าบอ
มือเดียวด้วยเคยมีคนโชว์หรือยัง
จริงๆจะบอกว่าความสามารถแบบนี้ถ้าเด็กสามารถนะเอามาออกรายการได้เพราะว่าเราบอกว่าความสามารถไม่ได้คุณต้องเป็นที่หนึ่งนะ
ครับ อาโชว์ ครับ
เออเออ
อย่างเช่นที่ในออกรายการไปแล้วเนี่ยมีความสามารถของเด็กที่อยู่ๆแล้วเอาเอาฟิวเจอร์บอร์ด
ครับฮะ เอาเลย ฟิวเจอร์
ฮะ
มาลอยไอ้เครื่องบินล่อนแล้วก็ลอย
บอร์ด
อ๋อ
ไปเรื่อยๆลอยไปเรื่อยๆนี่คือความสามารถแบบบ้านๆเลยนะ
ลองลองไปเรื่อยๆอ่าอ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ
โรงเรียนเขาแข่งขันกันด้วยด้วยวิธีเกมแบบนี้เขาก็เลยเอาความ
ครับ
อืม
สามารถนั้นนะมาโชว์ในรายการ
เอามาโชว์ ซึ่งมันก็ดูน่าสนใจ
อืม
เออ
ใช่
นะฮะณชาอยากเห็นพี่จับปลาด้วยมือเปล่าหรือยังคะ
จับปลาด้วยมือเปล่าเหรอ
อ๋อ
แต่ว่า
ครับคุณโบ
โชว์
เนี่ย
แต่ว่ามีบ่อน้ำไหมคะ
โอ้ไม่ต้องบอกแล้วพี่จับกับ
ตอน
ยังไงครับคุณโบ
อากาศได้เลยเพลงมา
มี music ด้วย <laughs> อะไรเนี่ย ว้ายบ้า นัชชาคะหนูดูไว้เป็นเยี่ยงอย่าง
เนี่ยพี่จับได้ตัวนึงแล้วนะชา นี่
จะมาอย่างเงี้ย
ให้พี่เอาปลามาฝากนะชาหนึ่งตัว
เอาไปแข่งในรายการได้ไหมคะคุณบ๊อบพูดสิคะ
แบบนี้ผมพอจะไปร่วมรายการ
เออ
May I Help You ได้ยัง
ณชาร่วมได้ไหมครับแบบนี้
ได้ไหมคะณชา
ก็ เอ่อขอย้ำอีกรอบนะคะว่าเป็นความสามารถแบบไหนก็ได้แต่ว่า
ดูจะ
ที่ไม่ใช่ปัญญาอ่อนแบบนี้ค่ะคุณ
เอ่อ
เดี๋ยวณชากำลังจะว่าอะไรพี่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ
ฮะ
หนู เอ่อบอกไว้ก่อนนะคะว่าอันนี้
ค่ะ อ่า ผ่านไหม
ก็ผ่านได้นะใช่อยากให้แต่มากเลยค่ะแต่ว่าอายุพี่เกินไป
โอเคโอเคพี่ยอมตรงนี้ก็ได้อ่ะอ่ะโอเคโอเคแต่ว่า
เออไม่ได้ไม่ได้อายุเกิน ไม่แต่ว่าจริงๆนะถ้าถ้าเด็กสามารถทำได้แบบนี้แล้วทำได้ชำนาญอะไรต่างๆแล้วรู้สึกว่าเป็นความสามารถ
ครับ
เป็นความสามารถพิเศษเออ
ของตัวเอง มาเถอะมาเถอะอะไรก็ได้ในห่ลากหลายรูปแบบแต่ว่าของนอกจากอายุเกินแล้วพี่พี่ว่ามันมันกล้าไหมล่ะ
อา ไม่กล้า
กล้าเอาไปโชว์ไหม
ถึงเวลาจริงผมก็ไม่กล้าเอาไปว่าวันนี้เนี่ยพิเศษมากๆคุณผู้ชมครับวันนี้นอกจากลูกของพี่บ๊อบน้องณชาจะมาแล้ววันนี้ภรรยาพี่บ๊อบอีกท่านอยู่ในสายกับเราด้วย
เออติดธุระมาไม่ได้เลยต้องโทรมา
ฮะ
อืมวันนี้ภรรยาจะ
เลยนะฮะ
เดี๋ยวนะวันนี้
โทรมาคุยด้วย
แม่น้องราชาเข้ามานะมีภรรยาอีกคนด้วย
โอ้ ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยขอโทษไม่เอาเดี๋ยวไม่เล่นทางนี้ดีกว่า
คุณแม่ณัชชามา
น้องสาวน้องสาว
เออเออน้องสาวน้องสาว
เออน้องสาวดีกว่า
อ่ะอยู่ในสายกับเราแล้วนะฮะดีเจนุ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ
ตื่น
โอ้
สวัสดีครับ
หรือยังฮะนุ้ยคะเสียงพร่า
ดีเจนุ้ย
สวัสดีพี่
เชียว
กลืนน้ำลายซะหน่อยเดี๋ยวดีเจนุ้ย
เปียสวัสดีพี่โบ
โอ้เช้าเสี่ยงแหบไปหมดเลยนุ้ยครับ
นี สวัสดีพี่บ๊อบสวัสดีน้องนัชชาสวัสดีคุณผู้ชมด้วยฮะ
สวัสดีครับนี่
เมื่อคืนน้องถ่ายรายการเสร็จตี
สวัสดีค่ะพี่นุ้ย
สวัสดีจ้าเมื่อคืนน้องถ่ายรายการเสร็จตีสาม
โอ้
โอ
กลับถึงบ้านตีสี
โห
้
่
โอ้โห
นุ้ยขอบคุณมากยังอุตส่าห์ตื่นมาโฟนอินกับเรา
นี่
นะฮะอ่ะ
อ่าขอบคุณนุ้ยครับ
นี่ไม่ใช่ว่าตื่นมาโฟนอินพี่อันนี้กำลังรอรถตู้มารับจะไปถ่ายรายการต่อจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวนุ้ย
ว้าย
ช่วงนี้เราลำบากแล้วทำไมเราต้องพยายามทำไมขยันขนาดนี้
คุณคะ เออแต่ละเสียงพร่าจนนึกว่ามดดำโทรมานะฮะคุณขา
อ่ะอ่ะมาคุยกันหน่อยมาคุยกันหน่อยนะนุ้ยนะ
อ่ะ นุ้ยนุ้ยมาเป็นพิธีกรรายการนี้ได้ยังไงคะคุณ
เป็นพิธีกรรายการนี้ได้ไงพี่พี่เฟียสอย่าถามนุ้ยพี่เฟียสถามพี่บ๊อบสิฮะ
คุณตกหลุมพรางอะไรคุณคุณนุ้ยคะคุณบ๊อบคะ
คือนุ้ยเนี่ยก็เป็นเป็นศิลปินคนหนึ่งที่แบบว่าเข้ากับในทุก ทุกวัยได้ดี
ทุกคนได้เลย
อ่าอ่า
แล้วพอมาจับคู่กับนัชชาเราเคยเอาจับมา train กันนะกับ
อ่าอ่า
ครับ
คุยกันเขาเข้ากันได้ดีอ่ะ
กระหนุ่งกระหนิงน่ารัก
เออ
อืม
เนาะ
สนุกสนานและนุ้ยเองก็เป็นคนสร้างบรรยากาศให้กับนัชชาให้เกิดความสนุกสนานได้
ครับ เป็นคนสนุกสนานอยู่แล้ว นุ้ยคนที่ดูรายการนี้จะได้อะไรกลับไปครับนุ้ย
โอ้ยหนึ่งอย่างคือความสนุกสนาน
อืม
ครับ
มันมีความน่ารักเกิดขึ้นในรายการเยอะมากๆแล้วก็ได้เห็นความสามารถของน้องๆเยอะมาก
ฮะ
ครับ
แต่ที่ได้มากกว่านั้นคือเราจะได้เราเราจะได้รู้สึกได้ว่าเรากำลังปลูกฝังให้เด็กๆทำการแบ่งปันฮะ
อืม
เพราะนอกจากที่เขาจะมีความ
อืม
นี่สำคัญนะ
สามารถแล้วเนี่ยเขาใช้ความสามารถของเขาอะมาช่วยเหลือผู้อื่น
ครับ
อืม
เป็นการปลูกฝังให้ลูกหลานที่ดูอยู่ที่บ้านเนี่ยซึมซับสิ่งเหล่านี้ไปในตัวเขาฮะ
อืมอันนี้ดีมาก
อืมเป็นสิ่งแล้วเป็นไงบ้างได้ร่วมงานกับน้องนัชชาเป็นพิธีกรที่แบบอายุน้อยน่าจะน้อยที่สุดที่ที่
เออ
น้อยที่สุดใน
นุ้ยเคยร่วมงานเนาะ
ใช่ใช่ฮะใช่คือตั้งแต่ติดต่อมาตอนแรกหรือก็หรือก็อยากรับเลยเพราะว่าติดตามน้องนัชชามาตลอดดูปากนัชชานะคะ
จริง ครับ
แบบนี้ นะฮะแต่ตอนนี้ดูเสียงของนุ้ยก่อนนะฮะ
ครับผมครับผม วันนี้อยากให้ทีมงานจัดน้ำขิงให้นุ้ยสักถ้วยหนึ่งนะครับผม
เออ
อัน
แต่จริงๆอย่างที่คุณนุ้ยบอกนะครับบอกว่ามันเกิดความน่ารักในรายการนอกจากโชว์เด็กๆแล้วเนี่ยความน่ารักมันมีกระทั่งว่าคนที่มาขอความช่วยเหลือ
ครับ ครับผม
ฮะ
และคนที่มาช่วยเหลือเขาคือเด็กๆที่มาโชว์เนี่ยเอาอย่าง
ครับผม
อืม
เช่นเด็กที่มาโชว์
อืมครับผม
อืม
มีแบบโอ้โหเคสที่อยากให้คุณผู้ชมติดตามเลย
ครับ
โอ้
เป็นเด็กที่ควรจะต้องได้รับการช่วยเหลือ
ฮะ
อืม
แต่คุณพ่อคุณแม่จิตใจงามมากบอกว่าเขาอะเป็นเด็กพิการทางสายตา
ครับ
อืมอืม
แต่พ่อแม่อยากให้เขาสามารถสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นได้
อ๋อ
ครับ
คิดดูนะฮะเด็กพิการทางสายตาควรจะได้รับการช่วยเหลือแต่ว่าสุดท้ายคุณพ่อคุณแม่ผลักดันบอกว่าให้เอามาโชว์ในรายการ
ฮะ
ค่ะ
อืม
เด็กเขามีความสามารถด้านการเล่านิทานก็เลยเอามาเล่านิทานในรายการ
ครับ
อ๋อ
เล่าจากจินตนาการตัวเองแล้วสนุกมาก
ครับ
ครับ
สุดท้ายเขาเนี่ยสามารถเอาความ
เป็นคนช่วยเหลือคนอื่น
ช่วยเอาความสามารถของเขาช่วยเหลือคนอื่นได้เนี่ยแหละ
โอ้โห
เจ๋งมาก
คอนเซปต์ที่ชัดเจนเลย
ให้เขาได้เป็นผู้ให้เนาะ
ใช่
ใช่
นะครับ
อย่างที่พี่บ๊อบพูดเลยฮะพอ
อืม
ครับ
เด็กน้องพิการทางสายตามานี่นุ้ยน้ำตาไหลเลยฮะ
โอ้โอ้โอ้เข้าใจเลยอ่ะ
นี่ไง
เด็กเหยียบเท้าฮะในรายการ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ็บชนก็
ไม่ใช
อุตส่า
่
น้ำตาไหล
ห์ไม่ชงไปแล้วก็ยังมาทางนี้อีก
คุณนุ้ยให้คุณนุ้ยฝากรายการหน่อยก็แล้วกันฮะฝากให้คนดูเนี่ยติดตามผลงานอันใหม่นี้ด้วย
May I help you ให้หนูช่วยนะนี่อีกหนึ่ง
ครับ
ครับ
ผลงานใหม่ของนุ้ยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ได้ทำงานกับน้องนัชชาด้วยนะฮะ
ฮะ
ครับผม
เป็นรายการน่ารักน่ารักที่แบบอยากจะให้แบบว่าทั้งครอบครัวได้ดูกันทั้งครอบครัวเลยคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ชวนลูกมาดูด้วย
ครับ
นะฮะ
โอเคครับยังไงขอบคุณนุ้ยด้วยนะ
นอกจากความสนุกสนานแล้วยัง
แล้วก็เดี๋ยวไงขึ้นรถตู้นอนพักเยอะๆนะนุ้ย
ได้ฮะ
เดี๋ยวจะล่วงนะวันเนี้ย
ฮะ
นะครับขอบคุณพี่นุ้ยด้วยนะ
ฮะ
ขอบคุณคร
ครับ
ขอบคุณครับขอบั
ขอบคุณค่
บ
คุณทุกคนครับสวัสดี
ไว้เจอกันนะนุ้ย
ะ
ฮะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะฮะ May I help you ให้หนูช่วยนะ ออกอากาศนะครับ จันทร์ถึงพฤหัสตอน ห้าโมงครึ่งหรือว่า สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ นะครับ
ใช่
วันนี้ยัง
ครับผม
แล้วครับ
ค่ะ
ไงก็ตามเนี่ยให้พี่บ๊อบนะฮะกับน้องณชาฝากรายการด้วยละกัน
ครับ
อ้าวเชิญพิธีกรค่ะ
อ่ะ
ณัชชาขอบอกไว้ก่อนนะคะว่ารายการนี้ เอ่อความ ความสามารถเราไม่ได้เอาไว้แข่งขันค่ะ เพราะความสามารถเราเอาไว้แบ่งปันค่ะ
อืม
อืม
เยี่ยมมาก
แล้วคุณแม่หนูเคยสอนเอาไว้ว่า ความดีเริ่มต้นด้วยตัวเราค่ะ
นี
อื่ มเนี่ยแหละผมเชื่อว่าครอบครัวที่รู้สึกว่าลูกเขาสามารถสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นได้โดยที่ใช้แค่ความสามารถเนี่ย
สุดยอดมากๆครับ ครับ
ฮะ
นี่ก็เวทีเราเปิดกว้างนะครับให้เอาความสามารถเหล่านั้นมามาโชว์ในรายการ
อืม ดี
ครับ
แล้วจะเกิดมิติเยอะแยะมากมายอย่างเช่นนะฮะคนที่เขามาขอความช่วยเหลือในรายการได้รับความช่วยเหลือเขาไม่ได้รับความช่วยเหลือ
จัง
อืม
อืม
แต่ว่าก็มีจิตใจบอกว่าเฮ้ยก็อยากจะมาช่วยเหลือคนอื่นต่อๆกันเหมือนกันเนี่
ครับ
อืมอืมอืม
ยคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในรายการแล้ว
โอ้โห
ครับผม
อยากให้คนได้ได้สร้างวัฒนธรรมได้สร้างสังคมดีๆเหล่านี้ร่วมกันโดยปลูกฝังที่เด็กและเยาวชนของเราเนี่ยแหละครับ
ครับผม
เห็นทั้งความสามารถเห็นทั้งทั้งน้ำใจของสถาบันครอบครัวแล้วก็เด็กเยาวชนของเราด้วยนะครับ
จริงเลย ครับ
แล้วแถมมี commentator มีแพนเค้กมีเจี๊ยบเชิญยิ้มมีพี่ไฮอาภาพรมาแจมกันอีกด้วยรับรองสนุกแน่นอน
พี่ฮายอภพรด้วย
ครับ
วันนี้เรามีทีมผู้เข้าแข่งขันเป็นตัวอย่างอีกสาม
ครับ
อืม
คนมาทดลองดูว่าเออถ้าเกิดว่าพามารายการ May I Help You เนี่ยพวกเขาจะได้ช่วยคนอื่นไหมเขาจะรอดไหม
ทดสอบความสามารถนะฮะเอามาเด็กๆเด็กๆมาทางนี้เลยเด็กๆมา
เด็กๆมาเด็กๆ
พี่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ตัวหน้าเนี่ยเหรอ
ขอขอ
นี่เดินมายังไง
เดี๋ยวขอคนนี้ก่อนเลยเขามีความสามารถเยอะมาก
คนนี้ยังไงฮะ เอาเชิญเลยเชิญเลยครับเชิญผู้แข่งขัน
อ่ะ
ไหนไหนลองโชว์ไหนลองโชว์คุณโม
ด้านในเลย
เร็ว
ไน
ใจจริงอะอยากโชว์เล่นหมากเก็บให้ดูแต่มันไม่มีฮะ
มาเก็บ
ใช่ถนัดมากเลยแม่ฝนแม่อะไรแบบโอ้สบาย
โอ้โหนี่เป็นจริงนี่เป็นจริง
เดี๋ยวนัทนัชชารู้จักรู้จักหมากเก็บไหมคะ
รู้จัก
อ๋อทันอยู่ทันอยู่
เดี๋ยวแข่งเล่นกับพี่
สมัยนี้เด็กๆยังเล่นหมากเก็บกันอยู่หรือเปล่าดีกว่า
ไม่ค่ะ
เนี่ยอย่าถามเราจะเจ็บตัวอย่าถามเราเจ็บตัว
เห็นคุณปุ้ยก็มีความสามารถ
กระโดดยางค่ะ
ครับผม
เออ
ได้ไหมไปโชว์ได้ไหม
เนี่ยเสียดายเสียดายจริงๆความสามารถนี้อยากให้เจอในรายการ
นะ
เออ
เพราะเด็กๆรุ่นนี้ไม่ได้ไม่ได้เล่นกันแล้วแต่ว่าเด็กที่อยู่ตามต่างจังหวัดเขายังได้เล่นอยู่นะเพราะฉะนั้นรีบสมัครเข้ามาเถอะเรา
ครับ
ครับ
อยากให้เด็กๆเหล่านี้เอาความสามารถเหล่านี้มาโชว์ในรายการนะครับ
ครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ได้เลยนะครับก็มาติดตามกันเลยในรายการอย่างที่บอกไปจันทร์ถึงพฤหัสตอน ห้าโมงครึ่งถึง หกโมงเย็นนั่นเองนะฮะวันนี้รายการของเราเนี่ยหมดเวลาแล้วเนอะตอนเช้าไม่คงจะได้สนุกกันต่ออีก
ครับผม ครับผม เลยโยนหน้าที่กลับให้
ใช่ค่ะ
โต๊ะข่าวหลักของเราไปเลยดีกว่าพี่ป๊อปเชิญเลยครับผม
เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะคะเราจะปิดท้ายด้วยความน่ารักน่ารักเห็นน้องนัชชามานะคะเป็นความขี้เล่นของสิงโตทะเลที่สหรัฐนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็อยู่นอกตู้กระจก
ครับ
อืม
เอามือถือมาเล่นเดี๋ยวไปดูกันว่าปฏิกิริยาของสิงโตตัวนี้เขาทำยังไงนะคะ
ครับ
หมดเวลาแล้วเราทั้งหมดพร้อมน้องนัชชาด้วยลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับ
ะ